ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดพลานุภาพนะครับ หรือว่าวัดทุ่งพลาที่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นอยู่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นอุโบสถนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ เป็นอุโบสถที่มีความพิเศษ เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะเห็นลักษณะของอุโบสถแบบนี้นะครับ เฉพาะในของภาคกลางหรือว่า วัดหลวงที่อยู่ทางภาคกลางนะครับ เพราะว่าเป็นอุโบสถที่มี ความทรวดทรงนะครับของสถาปัตยกรรมแบบไทยประเพณี แต่ว่าก็จะมีความ นอกจากจะเหมือนกับอุโบสถของทางภาคกลางแล้วนะครับ เราไม่น่าเชื่อว่าจะมาที่ภาคใต้ โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีสถาปัตยกรรม ของพระพุทธศาสนาที่มีความสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ทรงของอุโบสถนั้นมีความสวยงามมาก ก็จะมีความแตกต่างจากอุโบสถที่ของวัดกลางของภาคกลางนิดเดียวก็คือเรื่องของช่อฟ้านะครับที่อาจจะ ไม่ได้เป็นช่อฟ้าแบบภาคกลางเป๊ะๆนะครับ ทีนี้เราลองไปดูหน้าบันของอุโบสถแห่งนี้นะครับ ว่าหน้าบันของอุโบสถตรงนี้เป็นยังไง ครับก็ เชิญท่านผู้ชมที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือหน้าบันของอุโบสถวัดพลานุภาพแห่งนี้นะครับ เป็นหน้าบันที่เป็นปูนปั้นนะครับ ที่เป็น รูปของดอกไม้นะครับพฤกษาพันธุ์ดอกไม้ที่คล้ายๆกับปูนปั้นที่ภาคกลางนะครับ มีกลิ่นไอของความเป็น สถาปัตยกรรมแบบภาคกลาง ศิลปะแบบภาคกลาง ผสมผสานกับทางภาคใต้ แล้วก็มีกลิ่นไอของความเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีการผสมรวมกันหลาย ๆ อย่างนะครับ ทีนี้ถ้าจะให้ดูความพิเศษตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นฝีมือของชาวบ้านเรานะครับ แต่ว่า ศิลปะของการสร้างนั้นก็มีความ เหมือนของภาคกลางเลยแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยประเพณีแบบโบราณของทางภาคกลางอยุธยาแถวกรุงเทพอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามคล้ายๆกันในนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มี ความพิเศษนะครับก็คือนี่นะครับ ใบเสมานะครับ ใบเสมาที่นี่นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของใบเสมาที่มีความพิเศษที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ มีจำนวนทั้งหมดก็น่าจะ8ใบนะครับ ซึ่งมี8ทิศแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้เห็นกันนะครับ ก็คือ เสานะครับ เสาพลายของอุโบสถนะครับ นอกจากอุโบสถจะมีห้องอยู่ข้างในนะ ตรงนี้ทราบว่าเป็น มหาอุดด้วยนะครับ เป็นอุโบสถที่มีประตูทางเข้าทางเดียว แล้วก็มีหน้าต่าง ฝั่งละ3บานนะครับ แล้วก็มีเสาพลายที่เป็นตัวค้ำอยู่ด้านนอกนะครับ เป็นการโชว์เสาที่เป็นเชิงชายออกมานะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่เห็น เป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของนะครับมีการใช้ ก็เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับเป็นช่อง เป็น อิฐ หรือว่าเป็นตัวที่ประดับตรงกำแพงนะครับ เหมือนกับ ทางภาคกลางเลยก็คือมีการใช้ ศิลปะแบบทางภาคกลางเอามาตกแต่งด้วยนะครับผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของทางอุโบสถที่ภาคกลางใช้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญน่าจะเป็นอันสุดท้ายที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องของ อะไรนะครับที่เรียกว่าเป็นเชิงบันไดนะครับ เชิงบันไดที่มีการ เลียนแบบนะครับ หรือว่าการใช้น่าจะได้รับอิทธิพลจากทางภาคกลางนะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นทางโค้งลงมาแล้วก็ม้วนเก็บนะครับ เหมือนมีความ อ่อนช้อยนะครับ มีความสวยงามแทนที่จะออกมา ลงมาตรงๆแบบแข็งๆนะครับ ก็จะมีการโค้งมาแล้วก็ม้วนเก็บนะครับ อันนี้ก็คืออุโบสถวัดทุ่งพลานะครับ ที่ อำเภอโคกโพธิ์นะครับ จังหวัดปัตตานีแห่งนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชม ผ่านไปผ่านมานะครับ มาที่ปัตตานีนะครับ อยากที่จะเห็นสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์สวยงามที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอที่ปัตตานีที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันมาเยี่ยมชมกันนะครับ ที่วัดทุ่งพลาอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ